คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณหญิงมาพร้อมกับเรื่องที่ เกิดขึ้น เพียงเพราะว่าพูดเล่นกับพี่สาวครับทำให้คุณหญิงเนี่ยต้องพบเจอกับเหตุการณ์ชวนหลอนแทบทุกคืนครับ คุณหญิงมาพร้อมกับเรื่องขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่สองกับสายของคุณหญิงสวัสดีชาวแก๊ง The Ghoster ทั้ง สามหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ ท่านด้วยนะครับที่มาเริ่มต้นกับ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับและตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณหญิงได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกันเลยครับสวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
คุณหญิงตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าตอนนี้มาเที่ยวกับบริษัทค่ะอยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ไปเที่ยวไป meeting outing อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังโทรมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน
ใช่ค่ะ
อากาศที่ไปเที่ยวดีไหมเป็นไงบ้างที่นู่น
โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยค่ะพี่แจ็ค
มันก็ไม่ร้อน
ไม่ร้อนค่ะ
แต่มันก็ฝนตกมันก็จะยุ้มหยิมหน่อย
ใช่ค่ะมันก็แบบอากาศเหนอะหนะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนะครับแล้วก็ไปไปอำเภออะไรพอจะบอกได้ไหมฮะเนี่ย
อยู่ อ่าวอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
ทะเลเออ
ใช่ค่ะทะเลทะเล
เออเป็นทะเลสักที่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นอ่าวหรือแหลม
ไม่หนูจำชื่อไม่ได้ค่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
นะ แล้วคุณหญิงกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
และปกติตัวของคุณหญิงนี่ติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
เอ่อ เคยฟังที่แฟนเปิดให้ฟังบ้างแต่ปกติคือถ้าไม่มีคนอยู่ด้วยจะไม่ฟังเพราะว่าเป็นคนกลัวผีมากมากเลยค่ะ
อืม อืม เป็นคนกลัวผีมาก
ใช่เป็นคนจินตนาการสูงมากค่ะ
ๆอ่าแต่คือถ้าอยู่กับแฟนนี่แฟนจะเปิดเราก็ฟัง
ใช่ค่ะใช่
เป็นคนกลัวผีมากในที่นี้แน่นอนว่าการไปนอนนอกสถานที่แบบเนี้ยเรานอนคนเดียวไม่ได้แน่ๆเพราะ
ใช่ค่ะอยู่กับเพื่อนค่ะ
เราต้องมีเพื่อนด้วยแล้วเพื่อนหลับไปยัง
ใช่ค่ะหลับไปแล้วค่ะเมาหลับแล้ว
แต่ตัวเราไม่เมานะ
ค่ะใช่ค่ะเตรียมตัวมาเล่าเรื่องให้ทุกๆคนฟังนะคะ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเพราะฉะนั้นเรามาเล่าเรื่องนี้กันค่อยๆเล่าเล่าช้าๆคุณหญิง
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ต้องรีบนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับขึ้นมาได้เลยเรื่องนี้พูดเล่นกับพี่สาวในครั้งนั้นเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะขอบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะตอนนั้นหนูอยู่ปีสองก็พักอยู่คอนโดย่านหนึ่งกับพี่สาวค่ะ
ครับ
ค่ะลักษณะคอนโดนะคะมันจะเป็นอ่าคอนโดที่เป็นรูปตัวยูอะค่ะ
อืม
ค่ะชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นลานจอดรถ
ครับ
ค่ะเดินเดินเดินขึ้นบันไดมามันจะเป็นห้องนิติแล้วก็เป็นชั้นสอง
อืม
ค่ะ ด้วยความที่ลักษณะคอนโดมันเป็นตัวยูใช่ไหมคะ
ครับ
เราแล้วหนูอ่ะได้อยู่ห้องที่มันอยู่ด้านในตัวยูมันก็จะเป็นทางขึ้นบันไดก็จะเห็นทางขึ้นใครเดินผ่านอะไรเงี้ยก็จะเห็น
ครับ
ค่ะ แล้ววันนั้นก็คือพี่สาวก็เตรียมตัวไปทำงานปกติหนูก็มีเรียนเช้าก็เตรียมไปเรียนอ่ะ แล้วพอทีนี้อยู่ๆนิติก็มาเคาะประตูที่ห้อง
อืม อืม
ค่ะแล้วก็บอกว่า น้องครับนั่นใช่เพื่อนน้องไหมเขาไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกันค่ะ
อืม
เขามาถามว่านั่นใช่เพื่อนน้องไหมไปดูเพื่อนน้องหน่อยเพื่อนน้องตกบันได
ครับ
ค่ะหนูก็เลย ด้วยความที่ห้องมันติดกับอ่าทางเดินหนูก็เปิดหน้าต่างไปหาพี่สาวแล้วก็บอกว่า ไปนอนทำอะไรตรงนั้นที่นอนดีๆก็มี
อ่า อ่า
ค่ะแต่ด้วยความที่วันนั้นน่ะฝนมันตกปล่อยๆเนาะเราพื้นมันลื่น
ครับ
เขาก็ตกบันไดเหมือนรองเท้ามันลื่นนะคะ
อืม
บันไดประมาณเจ็ดหรือเก้าขั้นหนูจำไม่ได้ใช่
โห อ่าอ่า
มันมันค่อนข้างสูงค่ะเออเขาก็แบบนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้น
อืม
ก็ไม่มีใครกล้าไปจับเพราะว่าเหมือนแบบเวลาคนเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเขาไม่ให้จับตัวเหมือนถ้ามันไปจับผิดท่าหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเกิดอันตรายมากกว่าเดิม
ใช่
ใช่ค่ะทีนี้ก็ทางนิติเขาก็ติดต่อกับทางโรงพยาบาลเขาก็ส่งรถมารับ
ครับ
อ่ะหนูก็ขึ้นไปกับพี่สาว
อืม
ทีนี้ด้วยความที่เราสนิทกัน เราก็ถ่ายสตอรี่เล่นกับพี่ว่าแบบ เออที่นอนดีๆก็มีทำไมไม่นอน
เดี๋ยวนะพี่พี่ตกบันได
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่
อาการเป็นอะไรไม่รู้ ไปขึ้นบนรถพยาบาลเสร็จปุ๊บถ่าย
ใช่คือเขา
story เล่นกับพี่
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
หนูถ่าย story แบบขำๆกับพี่ว่าแบบเออไปนอนอะไรตรงนั้นน่ะที่นอนดีๆก็มี
เออ เออเออ เออ เออ
อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะทีนี้ก็ ก็ไปถึงโรงพยาบาลก็
อืม
ทำเรื่องทำแผลอะไรเสร็จสรรพ
ครับ
คือพี่สาวออกมาคือแบบ มันรอยมันมีแต่รอยฟกช้ำทั้งตัวเลยอะแบบ
แสดงว่าไม่เป็นอะไรมาก
ไม่เป็นอะไรมากแต่ว่า
อ๋ออ่า
พอเหมือนมันเป็นโรงพยาบาลรัฐด้วยอะค่ะมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน
อ่า ครับ
กว่ากว่าที่แบบจะเสร็จออกมาคือเขาก็แบบเจ็บระบมเดินไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดโมงก็กลับมาถึงห้องก็นั่งแท็กซี่กลับกันมา
ครับ
แล้วตัวหนูอ่ะมีเรียนบ่ายค่ะ ค่ะ พี่สาวอ่ะก็เลยต้องอยู่คนเดียวแล้วพอหนูส่งพี่สาวกลับห้องเสร็จ
อืม
หนูก็ต้องไปเรียนใช่ไหมคะ
อืม
พี่สาวก็เหมือนคุยกับพี่ที่ทำงานมาตลอดเขาก็จะคุยแชทอะไรกันเนี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้เขาก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวไปบอกยามกับนิติให้หน่อยนะว่าถ้าเพื่อนมาหาที่ห้องนี้ ให้ขึ้นมาได้เลย
อืม
อืม หนูก็ด้วยความที่ไม่คิดอะไรหนูก็ไปบอกแล้วก็ไปเรียน
ครับ
ค่ะ ก็ วันถัดมา
อืม
แฟนของพี่สาวหนูเขาก็มารับพี่สาวหนูอะไปอยู่ด้วย
ครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งเลย
อืม
แล้วที่หนูบอกว่าหนูเป็นคนกลัวผีมากๆถ้าอยู่คนเดียวหนูจะนอนแบบเปิดโคมไฟ
ครับ
วันแรกผ่านไปไม่มีอะไร วันที่สอง เริ่มแบบมีกลิ่นแปลกๆพอวันที่สาม
อืม
หนูไปเรียนกลับมาใช่ไหมคะ
อืม อืม
ด้วยความที่มีเรียนเช้า ก็กลับมานอนกลางวันเพื่อจะไปเรียนในตอนบ่ายต่อ
ครับ
วันนั้นนะคะหนูก็ฝัน คือในฝันเนี่ย เหมือนหนูอยู่ในคอนโดห้องตัวเองเลยนะคะ
อืมอืมอืม
อ่า แล้วหนูอ่ะก็เข้าไปอยู่ ไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งในฝันนะคะไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งแล้วในห้องนั้นน่ะมีทั้งตำรวจแล้วก็นิติ
อืม ครับ
รูปร่างลักษณะผู้ชายที่เสียชีวิตอะค่ะ เขาผูกคอ อันนี้หนูพูดได้ใช่ไหมคะ
อ่า
โอเค
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคค่ะ
อืม อืม
อ่าเขาผูกคอแล้ว
อืม
เหมือนน่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อยสองสามวันแล้วอะค่ะ
อืม อืมอืม
น้ำเหลืองก็ไหลเต็มตัวใช่
ไอ้ ครับ อืม
ทุกคนในห้องนั้นก็คือบอกว่า อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
อืม
แบบ ไม่อยากให้ชื่อคอนโดมันเสียหายเพราะว่าคอนโดมันเพิ่งเปิดใหม่
อืม
แล้วหนูอ่ะเห็นผู้ชายคนนั้นแล้วรู้สึกว่าหนูสงสารเขาจังเลย
ครับ
ค่ะแล้วน้ำเหลืองเขาไหลหนูก็
อ่า
เอาผ้าที่อยู่ในห้องอ่ะไปเช็ดตัวให้เขา
อ่า
ค่ะ แล้ว ในฝันหนูเห็นเหมือนผู้ชายมายืนอยู่
อืม อืม
คนนึง แต่เขาไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่นิติ
ครับ
ลักษณะเนี่ยคือหนูไม่เห็นหน้าตานะคะ
อืม
เห็นเป็นร่างคล้ายๆกับศพที่หนูไปเช็ดตัวให้เลย
ครับ
ใช่ค่ะเป็นร่างสูงประมาณร้อยแปดสิบหุ่นดีมากเหมือนนักบาสนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ หนูก็แบบในฝันก็เริ่มกลัวแล้ว
อืม
อ่ะก็พยายามไม่คิดอะไรแล้วก็เหมือนตำรวจเขาก็ห่อศพ เหมือนจะยกออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม อืม
ผู้ชายคนนั้นนะคะ เขาก็ยื่นมือออกจากผ้ามาจับแขนหนู
อืม
แล้วหนูก็เลยสะดุ้งตื่นเลยแล้วคือความฝันมันเหมือนจริงมาก
ฝันฝันอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวจังเลย
ใช่
<laughs> เออ
ฝัน หนูไม่เคยฝันน่ากลัวแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
เออ เออเออเออ
มันเป็นฝันที่น่ากลัวแบบ ที่สุดแล้วที่เคยฝันมา
เออ
อ่ะพอทีนี้หนูก็แบบ
เออ
กลัวกลัวสุดๆก็เลยรีบเก็บของไปเรียนตอนบ่ายไปอยู่กับเพื่อนเลย
ครับ เออ
พอกลับมาตอนเย็น ทีนี้จากที่เปิดโคมไฟนอนใช่ไหมคะ
ครับ
กลายเป็นว่าหนูเปิดไฟนอนเลย
ครับ
ให้ห้องมันสว่าง หนูปกติแล้วคือการใช้ชีวิตอะหนูก็จะโทรคุยกับแฟนอะไรอย่างนี้ทุกวัน
อืม
แต่วันนั้นน่ะหนูกลัวหนูบอกให้เขาว่าคุยเป็นเพื่อนประมาณคุยกันถึงประมาณเที่ยงคืนแล้วเขาต้องไปอ่านหนังสือ
ครับ
ค่ะ แล้วก็วางไปหนูก็เริ่มง่วงก็เหมือนเคลิ้มหลับไป พอทีนี้
อ่า
รู้สึกว่าเหมือนโดนผีอำ
อ่า อืม
ขยับตัวไม่ได้ แล้วก็ลืมตาขึ้นมา
อืม
เหมือนเห็น ร่าง เป็นเงาดำๆนะคะแต่ลักษณะรูปร่างอ่ะคือผู้ชายคนที่อยู่ในฝัน
อืม
ใช่ค่ะมายืนอยู่ปลายเตียง
ครับ
ค่ะ หนูก็หลับตาท่องทุกอย่างที่เหมือนเป็นบทสวดท่องอะไรก็ได้แล้วก็พูดว่า
อืม
ใครที่อยู่ในห้องแห่งเนี้ยที่ไม่ได้ชื่อ
อืม
ของหนูชื่อพี่สาวหนูไม่อนุญาตให้อยู่นะ
อืม อืม
ให้ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ครับ
แล้ว หนูก็ลืมตาขึ้นมา
ครับ
ปรากฏว่าเขามาอยู่ข้างซ้ายหนูหนูนอนหน้าตรงใช่
โอ้ มาใกล้มาใกล้กว่าเดิมเหรอ
ใช่เหมือนเอาหน้ามาเหมือนมานอนทาบตัวหนูอะแล้วก็
เออ อืม
กรี๊ด
ครับ
กรี๊ดแบบใส่หูหนูดังมาก
อืม
แล้วก็พุ่งใช่ค่ะ
ผู้ชายนะ กรี๊ดเลยเหรอ
แบบเหมือนกรี๊ดเหมือนกรี๊ดวากใส่หูหนูตะโกนแบบ
อ้ออ้อ อ้อ
เหมือนแบบไล่เหมือนถ้าถ้าเกิดมันเป็นคำพูดก็คงจะถามว่าไล่กูทำไมอะไรเงี้ย
อ้อ เออเออเหมือนโมโห
ใช่เหมือนโมโหแล้วก็พอกรี๊ดเสร็จหนูก็หลับตาหนูกำลังจะหลับตาแล้วหนูก็เขาเห็นเขาอะพุ่งออกจากประตูไป
ครับ อืม ครับ
ทีนี้หนูก็เลยเก็บข้าวเก็บของไปนอนหอเพื่อน
ครับ
อยู่สองสามวันแต่ด้วยความที่มีเรียนทุกวันนะคะ
อืม
มันลำบากหนูก็เลยต้องกลับมานอนที่ห้อง
อืม
พี่สาวก็ยังอยู่กับแฟนนะคะ
ครับ
แต่ตอนนั้นนะคือทำอะไรไม่ได้แล้วต้องนอนที่ห้องนี้
อืม
แล้ว มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่ในห้องคนเดียว
ครับ
เวลาหนูอยู่กับพี่สาวมันก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเขาทำโน่นทำนี่ใช่ไหมคะ
อืม
แต่เราอยู่คนเดียวอ่ะ เรากลับได้ยินเสียงแบบนั้นอยู่ตลอด
อืม
ไม่ว่าจะอาบน้ำหรืออยู่ในห้องนอนเราก็จะได้ยินเสียงข้างนอกว่าเหมือนมันมีคนใช้ชีวิตร่วมอยู่กับเราอะ
ครับ
ค่ะ แล้ว จนหนูเหมือนนอนก็โดนแกล้งให้ตื่นอยู่สามสี่วันอะอยู่อย่างนั้น
อืม อืม
หนูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนอดนอนด้วยแล้วก็โมโห
อืม
บอกว่าถ้าจะมาแกล้งกันขนาดขนาดเนี้ย ก็มาช่วยหารค่าห้องเลยไหม
อืม
หนูคือไม่ไหวแล้ว จน หนูโทรไปถามแม่ว่าทำยังไงดี
ครับ
แม่เขาก็บอกว่าเออไปทำบุญไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา
อืม
อ่า พอวันรุ่งขึ้นหนูก็เลยไปทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาแบบว่า
ครับ ครับ
ถ้าตามมาจากในฝันจริง
อืม
หนูแค่ช่วยเหลือแต่หนูไม่ต้องการผลตอบแทนไม่ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนหนูอยู่คนเดียวได้หนูสบายใจกว่า
อา อา ครับ
ต่างคนต่างอยู่ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปเต็มๆใช่แล้วหลังจากนั้นก็
อืม
ไม่เจออะไรอีกเลย
อืม
เหมือนเขาไปแล้วได้รับ สิ่งที่เขาต้องการค่ะ
ครับ
ค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้
อา อันนี้ยังดีนะที่ ที่ดูเหมือนเขาไม่ได้งอแงอะไรเยอะคือพูดรู้เรื่อง
ใช่ค่ะพูดรู้เรื่อง
พูดรู้เรื่อง
หนูก็ก็งงมากว่าเป็นผีที่พูดรู้เรื่อง
เออ เออปกติอะคือจะงอแงจะไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะใช่
คือจะไม่ยอม
ไม่ยอม
เออ
ปกติที่หนูได้ยินมาหลายๆเรื่องคือจะตามตื้อ
เออเออ ครับ
แต่นี่คือเหมือนเขาน่าจะเห็นหนูอยู่คนเดียวแหละ
อืม อืม
เขาเลยมาอยู่เป็นเพื่อนแต่ความหวังดีของเขาอ่ะ
ครับ
มันไม่ดีกับหนูหนูกลัวผี
เออโหถ้ามาในในสภาพบอกจะมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วมาแบบนั้นน่ะผมว่า
ค่ะ อืม
มันไม่น่าใช้เออมันไม่น่าใช้การมาอยู่เป็นเพื่อนไง
ก็ไม่ไหวอะค่ะ ใช่ค่ะแล้วคือมาอำหนู
อืม เออ
หนูไม่เคยโดนผีอำไม่เคยเจอผีหนูกลัวมากแต่หนูไม่เคยเจอ
เออ เออ ครับ
แล้วหนูขยับตัวไม่ได้ตอนนั้นหนูรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนู
อืม อืม
แล้วแบบ แล้วเมื่อกี้ใส่หูหนูอีกอะ
ครับ เออ
ไม่รู้ว่ามันเป็นความฝันหรือความจริงเพราะหนูไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยแต่หูหนูอะ
เหมือนกับ เหมือนกับเขาถูกถูกอนุญาตให้แบบ
ใช่
ให้ขึ้นมาได้ให้เข้ามาได้แต่พอเขามาปุ๊บแล้วเราบอกโอ้ยไม่เอาอ่ะอย่าเข้ามาเขาก็เลยโมโห
ใช่ ใช่ ไม่เอาใช่ออกไปเลยใช่ค่ะ แล้วคือที่หนูตื่นมาคือหูมันวิ้งเหมือนเราไปอยู่ในคอนเสิร์ตเสียงดังๆแล้วออกมาหูซ่าๆอย่างนั้นนะคะ
อืม อืม ครับ
หนูก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่ความฝันนะ
อืม
เราน่าจะเจอจริงๆใช่
อืมแล้วคุณหญิงคิดว่าเขาเขาเขามาได้ยังไงจากคำที่เราพูดว่าขึ้นมาได้เลยคือถ้าเป็นเพื่อนขึ้นมาได้เลยอย่างเงี้ยเหรอแค่นั้นเลยเหรอ
ใช่ หนูคิดว่าเหมือนเป็นการอนุญาตให้เขาเข้ามาได้
อ่า
เพราะหนูว่าจะเชื่อเรื่องที่แบบห้ามเดินลอดนั่นห้ามชวนใครกลับห้องจะต้องพูดชื่อหนูเชื่อหมดเพราะหนูกลัวมาก
อ่า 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 อืม อืมอืม
แต่ครั้งนั้นน่ะคือลืมคิด
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า
แต่แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นวงกว้างขนาดนั้นนะ หรือเขาอยู่เขาอยู่ตรงนั้นพอดี
แต่หนู แต่คอนโดเนี้ยมันเป็นคอนโดใหม่
อ่า
ซึ่งมันไม่น่าจะมี
อ่า
เหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
แล้วหนูอยู่กับพี่สาวมาคอนโดนั้นนะอยู่มาสองปีไม่เคยเจออะไรเลยค่ะ
อ่า อ่า
พอหลังจากที่พี่สาวตกบันไดแล้ว
อืม
ก็ไปพูดอย่างนั้นนะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าหนูเป็นคนเจอ
มันอาจจะไม่ได้มากับตึกกับคอนโดนี้หรอกแต่อยู่ข้างนอก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเขาบังเอิญได้ยินที่เราพูด
ใช่ใช่
อื ม
หนูไม่รู้ว่าเขาอะตามมาจากรถโรงพยาบาลหรือเปล่า
ก็มีสิทธิ์
ใช่ค่ะ เพราะว่า
เออ
บนรถพยาบาลมันไม่ได้ขนแต่คนเจ็บไงคะมันขนคนตายด้วย
เออ อ่า ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจผิด
อืมหนูก็ ไม่หนูก็ไม่หนูหนูไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ รถรถพยาบาลไม่ได้ขนคนตาย รถขน
นั่นแหละค่ะคือหนูกลัวมาก
รถรถขนศพก็จะเป็นรถขนศพ
อืม ค่ะ
รถพยาบาลคือจะมีการแค่ขนผู้ป่วยนอกจาก
อืม
อ่ารถพยาบาลจริงๆนะถึงจะขนผู้ป่วยอาการโคม่าได้แต่ถ้าเป็นรถเจ้าหน้าที่มูลนิธิไม่ได้ต้องรอรถพยาบาล
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนถ้าจะมีเคสหนักๆคืออาจจะเป็นเคสที่เคราะห์ร้ายโชคร้ายจริงๆคือเสียชีวิตบนรถอ่ะ อ่าต้องเป็นรถพยาบาลรถพยาบาลเท่านั้น
อ่าประประมาณนั้น ค่ะ
อ่าไม่ใช่รถเจ้าหน้าที่มูลนิธินะต้องบอกก่อน
หนูก็หนูก็พอ ค่ะ
อืม
หนูก็เข้าใจว่าอาจจะ
อืม
มี มาจากตรงนั้นด้วยหรือเปล่าเขาอาจจะมาตามมาถึงคอนโดแหละแต่เข้าไปไม่ได้
อืม อืม อืม
ดันไปอนุญาตให้เขาเข้ามาอีก
อืม
ทีนี้กลายเป็นเราที่เจอแต่พี่สาวไปแล้ว
อืมหรือ
ใช่ค่ะ
ตามมาจากโรงพยาบาลอ่ะผมว่ามีส่วนมากกว่า
ก็อาจจะใช่
เอ อ
ก็อาจจะใช่อีกค่ะคือสันนิษฐานได้หลายอย่างมาก
อ๋อ อืม
ทีนี้ก็กลายเป็นว่าหนูไม่กล้าพูดว่าเข้ามาได้เลยหรือขึ้นมาได้เลยตามมาอะไรเงี้ยไม่กล้าพูดอีกเลยหลังจากเหตุการณ์นั้นใช่ค่ะ
ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ เออนะฮะโอเคอันนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่ารถพยาบาลไม่ได้ขนคนเสียชีวิต
ค่ะ
อ่ารถขนคนเสียชีวิตจะเป็นรถต่างหาก แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิจะไม่สามารถ
อ๋อ
นำผู้ป่วยหนักๆที่ใกล้เสียชีวิตขึ้นรถเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ต้องเป็นรถพยาบาลเท่านั้น หรือแม้กระทั่งรถเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
อืม
ที่เป็นอาสาก็ขน หมายถึงว่าขนคนตายไม่ได้นอกจากไปส่ง
อืม
อ่าเขาจะมีรถเฉพาะไปส่งในการไปส่งศพไปส่งผู้เสียชีวิตมีญาติไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่ส่วนมากจะเป็นรถเฉพาะเป็นรถเฉพาะมากกว่า
อืม
เอ
เป็นเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกด้วยแหละที่หนูได้ขึ้นแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดจากการที่เขาคิดว่าหนูไปลบหลู่เขาไปถ่าย story เล่นบนนั้นหรือเปล่า
อ อืมอืม อืม อืม
ก็สันนิษฐานได้หลายมุมมาก
หลายอย่าง หลายอย่างหลายอย่าง
ใช่ค่ะใช่
เออนะครับโอเคได้ครับคุณ
ค่ะ ค่ะ
หญิงนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดแล้วนี่ไปไปพักถึงวันไหนเนี่ย
ค่ะ อ่ากลับพรุ่งนี้ค่ะ
กลับพรุ่งนี้นะอ่ะเที่ยวพักผ่อน
ใช่ค่ะ
meeting outing ให้สนุกก็แล้วกันนะ
ค่ะขอบคุณพี่แจ็คแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังด้วยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันคุณหญิง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว